กลุ่มแม่พันธุ์ เปแตง นะครับตอนนี้มีทั้ง ที่คัดขึ้นทดแทน นะครับแล้วก็แม่ดั้งเดิม ที่รับมาจากศูนย์ ครับตอนนี้ก็ รวมแล้วเราจะมีอยู่ หกแม่ นะครับรวมทั้งแม่ที่ ยังคลอดอยู่ ช่วงนี้ก็ยานมมาผสมไปเรียบร้อย นะครับผสมไปเรียบร้อย บางแม่ก็เป็นผสม ทำลูกขุน นะครับโดยผสมกับดูร็อก นะครับเนื่องจาก ไม่มีความจำเป็นที่จะผลิตพันธุ์แท้ในช่วงนี้ นะครับนอกจากบางแม่ที่จะต้อง ทำ เพื่อทดแทน ตัวแม่ที่อายุมากนะครับส่วนแม่ที่อายุยังน้อยๆ ก็ใช้งานรอไปก่อนนะครับอย่างแม่นี้รอบนี้ผสมดูร็อก นะครับรอบที่แล้วคลอดสิบสี่ตัวก็ถือว่าเป็นเปแตงที่ลูกดก นะครับ ผลิตลูกหมูขุนคงไม่เสียหาย ครับอันนี้คือกลุ่มแม่ พันธุ์แท้ เปแตงสายกรมปศุสัตว์